สวัสดีครับบ้านเอ็มเอ็กนะครับ วันนี้จะให้ดูนะครับหน้า mini Z พันนะครับ ตัวนี้ก็มีชิวด้วย ตัวนี้เป็น MSX SF นี่ครับ ตัวนี้สามารถนะครับใช้ไฟสูงไฟต่ำได้นะครับ ไม่ต้องต่อผ่านสวิตช์ใช้สวิตช์เดิม นี่นะ ให้ดู นี่นะ นี่คือไฟต่ำปกตินะครับ นี่คือไฟต่ำปกติให้ดูไฟสูง นี่ไฟสูง อันนี้ทำจากสวิตช์เดิมนะครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ